นี่ก็จะมาแจกแพมเพิร์สไทย อะไรเนี่ย
คือคือแพมเพิร์สน่ะมันเป็นของน้องเทมโป้นี่แหละแม่ชอบซื้อที่เดียวตุนเยอะๆเยอะๆแล้วน้องเทมโป้เลิกเลิกใช้แพมเพิร์สมามานานแล้วเนาะก็เลยอยากจะส่งต่อส่งมอบต่อให้กับ เพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในพื้นที่สีแดง แล้วก็ใส่ไซส์นี้อะค่ะ เอ็กซ์ แอล ไซส์สี่สิบสอง ให้บ้านละหนึ่งหลังนะคะแม่มีทั้งหมดแค่สองชิ้นเองก็คือ ขอ ใช้คำว่าไงนะเหมือนช่วยยืนยันตัวตนหน่อยว่าว่า ว่าน้องอยู่ในพื้นที่สีแดงจริงๆแล้วก็ใส่ไซส์นี้อะค่ะเพื่อที่ว่า แม่จะ ได้คัดสรรให้คนที่มีความจำเป็นจริงๆคือแม่ก็เข้าใจอะเนาะช่วงนี้พื้นที่สีแดงก็คือลำบากเงินก็หายากแล้วก็อันเนี้ยค่ะมันเป็นไซส์ใหญ่สุด เอ็กซ์ แอล ของกูล มันมันก็ มันก็แพงเหมือนกันนั่นแหละก็คืออยากให้อยากให้เพื่อนๆน่ะช่วยช่วย คือ คอมเมนต์มาใช้คำว่าไงดีแชทแชทมาบอกก็ได้หรือว่าโชว์รูปอะไรหรือแสดงหลักฐานตัวตนให้ดูหน่อยว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่สีแดงแล้วก็ลำบากคืออยากให้คนที่เขาลำบากเราต้องการใช้จริงๆอะค่ะ ก็ถ้ายังไงก็คือช่วยช่วยช่วยคอมเมนต์มาหรือแสดงตัวตนมายังไงก็ได้นะคะแม่จะได้ บอกแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าตกลงบ้านไหนได้ จะมีทั้งหมดแค่สอง สองชิ้นนะคะก็คือ เอ็กซ์ แอล บ้านละชิ้นค่ะบ๊ายบายก่อนเพื่อนๆเลยเทมโป
ไม่มีให้ว่าเริ่มเรื่องเรื่อง
อ่าบ๊ายบายขอคนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงที่ที่ที่โควิดระบาดหนักแล้วออกจากบ้านไม่ได้นะคะ
แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงมีอะไรไว้ก่อนให้ดู นี่แมว
เออบ๊ายบาย